วิ่งแข่งกันมาเร็วเร็วเร็วมาวิ่งแข่งกันเร็วมาทางนี้มา มาวิ่งแข่งกัน มาวิ่งแข่งกันลูก จะเข้าบ้านแล้วเหรอคะ โอ้จะเข้าบ้านแล้วค่ะจะเข้าบ้านแล้วเหรอ หนูจะเข้าบ้านแล้วเหรอไปเข้าบ้านก็เข้าบ้าน ไปเข้าไปอย่าดักหน้ากันสิคะเด็กๆอย่าหนักดักหน้าชี้ อย่าดักหน้าชี้นะคะ มาทางนี้ชี้มาทางนี้ลูก ชี้มาอ้าวจะหนีไปไหนจะเดินไปไหนมาเร็วๆไปทั่วเลยไม่เอา จะเข้าบ้านหรือเปล่า จะเข้า จะเข้าบ้านหรือจะเดินต่อ ไปเดินไปพอละแม่ไม่ให้เดินแล้วลูกพอละ เอ้าอยากจะเดินยังยังอยากจะเดินต่อค่ะเพื่อนๆ เอายังไงคะคุณนาย คุณนายคะจะเดินจะเดินเข้าหรือจะเดินออก อ่ะ อ่ะให้คิดว่าจะเดินเข้าหรือจะเดินออก จะเดินออกไหม เดินออกไหมคะ อ่าไม่เดินออกมาม้าปิดประตู ถ้าไม่เดินออกมาม้าปิดประตู ม้าปิดประตูแล้วนะ รู้ไหม ไปเดินไป